ในบทนี้นะครับเรามาเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการจัดการข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะครับ เรื่องแรกที่จะสอนก็คือเรื่องของการการจัดเรียงข้อมูลนะครับ สมมติก่อนนะครับว่าผมมีข้อมูลนะครับตามที่พวกเราได้เห็นกันนะครับ อยู่บน อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ก็คือผมมีข้อมูลของการออกอินวอยนะครับของ ของบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งขายของทุกวันนะครับ ก็มีวันที่ขายนะครับ แล้วก็ทุกวันก็จะมีการออกอินวอยไปมีหมายเลขอินวอยนะครับ แล้วก็มีมูลค่าใน ในแต่ละอินวอยนะครับ มีรหัสลูกค้า มีชื่อลูกค้านะครับ มีรหัสผู้ขาย นะครับ แล้วก็มีหมายเลข เอส โอ นะครับ ที่ทาง ทางซัพพลายเออร์นะครับเขาเขาขอซื้อมานะครับเขาเปิด พี โอ มานะครับ ทาง ทางบริษัทนี้นะครับ ก็มาเปิดเปิด เอส โอ นะครับ เพื่อจะขายของก่อนนะครับ มันก็จะอ้างอิงถึงกันนะครับ ทีนี้ในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ มันก็จะจะมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับ เป็น หลายเดือนหลายทีนี้โอเคนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะจัดเรียงข้อมูลใหม่นะครับ ตามตามอะไรครับ ตาม ตามรหัสลูกค้าก่อนนะครับ ตามรหัสลูกค้าอยากจะรู้ว่าแต่ละลูกค้าเนี่ยนะครับ แต่ละเดือนเนี่ยมีอินวอยมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะจัดเรียงได้อย่างไม่ยากนะครับอลองดูแบบง่ายๆก่อนนะครับอันแรกก็คือ นะครับ เราก็ เอ่อ นะครับ เลือกเมนูเลือก ribbon นะครับ Home ก่อนนะครับ หรือหน้าแรกนะครับ เราก็ไปเลือกที่ Sort Filter นะครับ เราลองดูซิว่าเราจะ sort จาก A ถึง Z นะครับ หมายถึงว่า sort จากน้อยไปหามากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง sort จากมากไปหาน้อยนะครับ หรือจะเลือกตาม Custom Sort หมายความว่าเออเรา เราเราเซตเองก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ลองแบบง่ายๆก่อน เราลองเซตจากน้อยไปหามากดูก่อนนะครับผมก็เลือกเลือกเลือกเซตเลยนะครับอย่างถ้าถ้าอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเรียงตามหมายเลข เอส โอ ให้เรานะครับ เนื่องจากว่าเราเอา เราเอา cursor เนี่ยนะครับ ไปวางไว้ที่ คอลัมน์ A นะครับ เป็นซึ่งตามหมายเลข เอส โอ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเรียงใหม่นะครับ ผมมาวางที่รหัสลูกค้านะครับ ผมซอสใหม่นะครับ ลองคลิกดูนะครับ แล้วก็ซอสตาม A ถึง Z มันก็จะเรียงให้ใหม่นะครับ เรียงตาม ตามรหัสลูกค้าให้นะครับ ก็จะไม่ไม่ ไม่มีอะไรที่ที่ ที่ซับซ้อนนะครับนะครับ ถ้าเราเรียงถ้าผมเรียงตามชื่อลูกค้าใหม่นะครับ ตอนนี้เห็นไหมมันมั่วๆเห็นอะไรมานะครับ ผมเรียงตามชื่อลูกค้า นะครับ ผม ผมจะเรียงอ่ะผมเรียงใหม่แล้วกันเรียงตามมากไปหาน้อยแล้วกันนะครับอ่ะผมเลือกอ่า sort จาก Z to A นะครับเห็นไหมครับอันนี้พวกภาษาไทยมันก็จะขึ้นมาก่อน ภาษาอังกฤษนะครับพวกภาษาอังกฤษตัว A อะไรมันก็อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราลอง ผมลองเลื่อนลงไปให้ดู นะครับเห็นไหมครับ ลองดูนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะพวก C E F อะไรอยู่ข้างล่างนะ H ไล่ขึ้นมาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะจะเรียงตามที่ต้องการแล้วนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมจะเรียงตามจะเรียงตามมูลค่าการขายด้วย invoice เบอร์ที่มากที่สุดเนี่ยคือ invoice invoice เบอร์คือ คือ คือรายการไหนนะครับ ลองดูนิดหนึ่งนะครับ ครับ นะครับ ก็เรียงตามมากไปหาน้อย ครับ นะครับ invoice เบอร์ที่มากที่สุดก็อยู่ที่ประมาณสาม แสนกว่านะครับเอา invoice ใบเดียว นะครับถ้าจะเรียงตามวันที่นะครับก็ มันเรียงตามวันที่น้อยไปหามากนะครับก็เลือกก็เลือกได้นะครับ น้อยไปหามากก็ เก่าที่สุดไปหาใหม่ นะครับ ก็เรียงได้เห็นไหมครับอันนี้นี่คือการจัดเรียง แบบ แบบปกตินะครับแบบง่ายๆไม่มีอะไรนะครับทีนี้มาดูเรื่องการการจัดเรียง ที่ ลึกกว่านี้นิดนึงนะครับ สมมตินะครับผม เลือกเหมือนกันนะครับผมเลือกจัดเรียงตามที่เรา สามารถที่จะ เซตได้นะครับ พอเราเลือกปั๊บเนี่ยนะครับมันเราก็จะ มีกรอบตรงนี้นะครับ เข้ามาให้มันก็จะมี กรอบโต้ตอบกับเรานะครับมันจะถามเราว่าเอ๊ะเราจะจะซอสตามอะไรนะครับเราก็บอกว่าอ่ะเราซอสตาม สมมุติก่อนนะครับ ซอสตาม รหัสผู้ขายก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ สมมุติว่าผมเอา ซอสตาม รหัสลูกค้าดีกว่านะครับรหัสลูกค้านะครับจากน้อยไปหามากนะครับแล้วก็ผมแอดเข้ามาอีกว่าพอรหัสลูกค้าเสร็จแล้วให้เรียงตามอะไรอีกนะครับผมให้เรียงตาม วันที่ นะครับจากน้อยไปหามาก เห็นไหมครับ นะครับถ้าเรียงตามวันที่จากน้อยไปหามากแล้วเอาตามอะไรอีก นะครับ ตามอะไรอีกเอาตาม หมายเลขอินวอยแล้วกันเห็นไหมครับ อ่ะสวอตจากน้อยไปหามากเหมือนกันเห็นไหมครับหรือเราจะเปลี่ยนจากมากไปหาน้อยจากจากอะไรก็ได้นะครับอ่ะเห็นไหมครับเรียงสามระดับเลยนะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับมันก็จะเรียงตามที่เราต้องการให้ ให้ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการซอร์สข้อมูลเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากนะครับเราก็สามารถเลือกซอร์สได้ ตามใจเรานะครับตั้งแต่แบบง่ายๆจนแบบที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนะครับลองไปฝึกซอร์สดูนะครับ